พระธาตุนาดูน พุทธมณฑลอีสาน ตั้งอยู่ในจังหวัดมหาสารคาม พระธาตุแห่งนี้มักปรากฏเหตุการณ์ประหลาด จากการที่มีงูจำนวนนับร้อย เข้ามารอบองค์พระธาตุในวันพระใหญ่ในวันพระสำคัญอยู่เป็นประจำ จนทำให้ผู้ที่พบเห็นได้เกิดความอัศจรรย์ใจ พระธาตุนาดูนสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แม้จะเป็นพระธาตุที่เพิ่งสร้างขึ้นมาได้ไม่กี่สิบปี แต่กลับมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะพระธาตุนาดูนตั้งอยู่บนพื้นที่ที่มีการค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ จึงได้ข้อสรุปร่วมกันว่า สถานที่แห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางของเมืองโบราณอย่างนครจำปาสี